ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะวันนี้ กับกองสลากกองสลากพลัส
ครับ ยิ่งใหญ่ตามยอดครับ
อื
อื
มสองปี
ม
เป็นยังไงครับกับ
ครบรอบสองปีด้วย
ที่จำยอดคือยังไงครับพี่น้อยคือ
ตามยอดยัง
อ่า
เรายอดเราฟังทุกทุกเดือน
ไงครับพี่
ปีแรกเนี่ย
เลยเหรอฮะ
ปีแรกเนี่ยยอดขายผมพันล้านนะฮะ
โอ้โฮ
ปีนี้เราขึ้นไปหมื่นแปดพันล้านครับ
อ่า
โอ
ครับ
้
มันขยายมาสิบ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเท่า
เปอร์เซ็นต์เอ้ยพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ ก็ต้องใหญ่หน่อยครับ
อืม
ต้องต้องถามหน่อยว่าทำไมถึงมันขยายใหญ่ได้รวดเร็วขนาดนี้เติบโตได้รวดเร็วขนาดนี้พี่น็อต
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ เพราะลูกค้าเราเนี่ยให้การตอบรับแล้วก็ไว้ใจพวกเรามากนะฮะ เราก็ทำงานด้วยความทำงานหนักครับ แล้วก็ลูกค้าสนับสนุนมาตลอด ผมเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีเซลล์ช่วยขายของ ห้า ล้านกว่าคน
โอ้โฮ
ลูกค้าเราทุกคนคือพร้อมที่จะบอกต่อ ในที่นี้มีใครไม่บอกต่อเพื่อนให้ซื้อบ้างครับ นั่นแหละฮะ
อืม
นั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จของเราครับ
เราสร้างความเชื่อมั่นยังไงให้กับลูกค้าแล้วถึงยอดถึงมาถล่ม
ก็ชัดเจนตรงไปตรงมาครับ มีปัญหาอะไรเราก็บอกลูกค้าตรงๆ
ค่ะ
อ่า เราขายไม่ได้ ราคาเราซื้อไม่ได้ เราก็บอกลูกค้าตรงๆว่าเราอยากขึ้นราคาเราอยากนู่นอยากนี้นะ เราก็บอกเขาตรงๆ
พี่น็อตเองลืมอะไรไหม พี่มั่นใจว่า
เอาใหม่เอาใหม่
เอาลืมเลยอ่ะ
อา
เออสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ายังไงถึงว่าลูกค้าได้มาเยอะขนาดนี้
เออความเชื่อมั่น
ก็เอาจริงๆภาพที่ทุกคนจะเห็นเนาะว่าทุกงวดเนี่ยผมจะต้องไปมอบรางวัลที่หนึ่งให้ลูกค้า
ครับ
อันนั้นก็คงเป็นความเชื่อมั่นว่าเงิน เจ็ดแปดสิบ ล้านเราก็ไม่เคยมีปัญหา แล้วตอนนี้เราก็มอบรางวัลให้ลูกค้ารวมทุกรางวัลนะฮะ เก้าพัน กว่าล้านบาท
โอ้โฮ
ไม่เคยพลาดแม้แต่รางวัลเดียวครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทุกงวดมีคนถูกที่หนึ่งกับกองสลากพลัสตลอดเลย
พูดง่ายๆว่าลอตเตอรี่หนึ่งล้านใบเนี่ยจะมีรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ
อืม
แล้วผมขายได้สิบสี่ล้านใบ มันก็จะต้องมีสิบกว่าใบอยู่แล้วที่ที่กองสลากพลัสครับ
อืม
ครับครับแม่แม่บ้างครับในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับเอาตัวพี่
ครับ แม่สู่
ตัดสินพี่อ๋อม
ออก
พี่อ๋อมก่อน
ก่อนตัดสินใจยังไงเป็นพรีเซนเตอร์
พี่อ๋อม
ก็เอ่อตั้งแต่ปีแรกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณน็อตด้วยนะคะ ที่แบบว่าเลือกพี่อ๋อมเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ ดูการเติบโตของกองสลากพลัสจริงๆแล้วเป็นลูกค้าตั้งแต่กองสลาก ดอท คอม จนมาเป็นกองสลากพลัสเนี่ยคือแบบ เรารู้สึกภูมิใจภูมิใจมากๆสำหรับคุณน็อตที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็เป็นลูกค้าของคุณน็อตอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ซื้อทุกงวดอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คือชอบตรงที่ว่ากองสลากพลัสนี่คือแบบ รับเต็มนะคะ แล้วก็จริงใจมีปัญหาอะไรอย่างที่คุณน็อตบอก คือไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะ ก็มีปัญหาเหมือนลูกค้าทุกคนนั่นแหละ เพราะเราก็เป็นลูกค้า เรามีปัญหาอะไรเราก็ถามแอดมิน แอดมินก็ตอบเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โอนเงินไวนะคะ แล้วก็ไม่หัก ไม่หักค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าคือกองสลากพลัสเป็นแบบแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มแรก แพลตฟอร์มเดียวที่เรามั่นใจ
อ่าแม่สู่ล่ะ
นะคะ
แม่สู่
ครับ
ส่วนแม่เองก็ต้องขอบคุณคุณน็อตนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนที่สอง ของกองสลากพลัสนะคะ ก็จริงๆแล้วมันบุดหวิดกันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ปีที่สองก็ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็จริงๆก็เป็นลูกค้าเขาอยู่
เอาพี่สุซื้อทุกเมื่อเหมือน
เป็น
สอง
กัน
ซื้อโอ้
สองท่านนี้ไม่ได้รับค่าตัวนะฮะ
อืม
อ่า
เพราะผม
ค่าตัวหมด
ได้
ให้เขาไป
แล้วหมดแล้ว
รับจาก
แล้วเขาก็จะซื้อกลับมาทั้งหมดนะฮะ
ใช่ใช่ตอนนี้ตอนนี้แม่สุคือไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
ล้ำหน้าล้ำหน้าอ่อมไป
<laughs> ล้ำไป
คือก็ตัว
แล้ว
แล้วล้ำไปแล้ว
หมดจากการซื้อหวยแล้ว
ค่ะหมดไปแล้ว
ก็คือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อก่อนหน้าที่จะได้รับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ก็ดูคุณคุณน็อตอยู่ แล้วก็ชอบความตรงไปตรงมา
ครับ
แล้วก็ ถือว่าในพูดในฐานะเป็นลูกค้านะ ที่ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์นะ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงๆอ่ะ
อืม
คือมันขายไม่ได้ราคานี้ก็ต้องบอกลูกค้าสิว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกสิว่าเออมันด้วยเหตุผลอะไรกลใดอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาตรงไปตรงมาแล้วแล้วเราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนเล่นหวย เรารู้อยู่แล้วว่าราคาหวยจริง ๆ แล้วมันยังไงแบบไหนอ่ะ
ครับ
ถ้าแต่ถ้าเราซื้อแล้วเราสบายใจเรามีความสุขซื้อเราซื้อตรงนั้นจริง ๆ ค่ะ ก็ที่กองสลากพลัสค่ะ
พี่น็อตครับถือว่าเลือกพรีเซนเตอร์มาถูกคนใช่ไหมครับเพราะว่าทั้งคู่เลยก็เป็นแบบเจ้าแม่ที่หลายๆคนติดตามเกือบทุก
เจ้าแม่ตัวเลข
เจ้าแม่ เจ้าแม่ตัวเลข
งวด
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
<chuckles>
เออ
ได้พี่อ๋อมนี่ได้เจ้าพ่อจอมทัพมาด้วย
เอ
อา
นะฮะ
อใช
และอย่างพี่สุนี่คืออันดับหนึ่งเมืองไทยนะในการซื้อหวยนะ
่
ใช่แซงหน้าแซงหน้าทุกคน
คือผมผม ผมไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ ผมหาลูกค้ารายใหญ่เข้ามา
ลูกค้ารายใหญ่
คือตอนนี้คือล็อกพี่ไว้ละไม่ให้พี่ซื้อที่อื่นอ่ะ
ค่ะ
วันที่มาเซ็นสัญญาครับ ผมพาดูออฟฟิศพี่พี่สุแกก็เดินจิ้มหวยไม่สนใจผม
พี่ ดึ งวด ๆ หนึ่งพี่สุเคยนับไหมคะว่า
เท่าไร
ว่าซื้อหมดไปเท่าไหร่
หมดไปเท่าไร?
เอ่อตั้งเอาเอาเอาหลักๆเลยตั้งแต่มาเป็นลูกค้ากองสลากพลัสเนี่ยมันมีอยู่งวดหนึ่งพี่ซื้อสองพันกว่าใบนะ
ค่ะ
คุณน็อตเขามีรหัสพี่อยู่เขาจะรู้ว่าพี่ซื้อ
โอ้โฮ
ค่ะ
เท่าไหร่
อืม
ถูก
<chuckles>
เออ
ไหมแม่ถูกไหมแม่เอาก่อนสองพันกว่าใบถูกเท่าไหร่
ถูก
งวดนั้นถูกงวดนั้นถูกอยู่ แล้ว
อ่า
อืม
ก็งวดที่แล้วเนี่ยก็
เป็นไงฮะ
พันกว่าใบ
อ่า
ถูกสี่หมื่นกว่า
โอ
เออ
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะ
้
ไม่เป็นไร
ถัวๆแต่งวดเนี้ยมีลุ้นเพราะว่างวดนี้พันนิดๆค่ะ
เออ อ่า
อืม
ทุ่มเททุ่มเท
อืมทุ่มเท
ก็ลุ้นก็ลุ้น
ไม่ต่ำกว่า พันใบ
ไม่ต่ำกว่าพัน
ค่ะค่ะ
แต่ละงวด
แมะ
ได้ค่ะน้อยมากก็ได้ แต่จะคุ้มไม่คุ้มก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
โอ้โฮ
อื
ถ้างวดละพันใบก็เดือนละสองแสน
ม
โอ้โฮ
เดือนละสองแสนปีหนึ่งก็ยี่สิบสี่
โอ้โ
โอ๊ย
เออเราลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ารายใหญ่
ฮ ลูกค้ารายใหญ่จริง
อย่าไปคิดอย่าไปคิดอย่าไปคิด
ลูกค้ารายใหญ่ <chuckles>
เออ
อืม
ครับ
เออ
อ่ะอยากให้พี่น็อตอยากจะขอบคุณอะไรก็ได้ครับที่แบบทำให้กองสลากพลัสมีถึงทุกวันนี้แล้วเป็นที่รู้จัก
อะ
ก็คงขอบคุณอย่างแรกที่ต้องขอบคุณก็คือขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ความเชื่อใจให้กับเรานะแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะมีปัญหาใดๆหรือไม่มีปัญหาใดๆพวกท่านเปิดโอกาสให้เราพูดเสมอไม่ว่าจะเรื่องผิดหรือเรื่องถูกนะฮะถ้าไม่มีพวกท่านเราก็คงจะไม่ได้ชี้แจงในสิ่งที่เราอยากจะพูดออกไปแล้วก็ขอบคุณพี่อ๋อมกับพี่สุที่ อ่าไว้ใจ
ครับ
มั่นใจว่าเราจะไม่ทำผิดกฎหมาย ว่าเราจะไม่ทำผิดแล้วมาเป็นพรีเซนเตอร์เอาชื่อเสียงของตัวเองมาค้ำประกันให้เราครับ
พี่นอทมันหวั่นไหมฮะจากการเติบโตของกองสลากพลัสต่อไปอาจจะมีจุดโฟกัสเพิ่มมากขึ้นของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรนะครับ
มี
คน
จากการเจริญเติบโตของกองสลากพลัสเองอาจจะกลายเป็นที่จุดสนใจของคนอื่นมากขึ้นคุณอาจจะมาโฟกัสมากขึ้นจับผิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็โฟกัสจนไม่เหลืออะไรแล้วครับ
เออแต่เราก็มั่นใจนะครับในสิ่งที่เรา
แล้วหวั่นหวั่นไหมครับพี่น็อต
คือคืออย่างที่ผมบอกครับ
ทำ
ผมบอกหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าสิ่งที่ผมทำคือความถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
เราทำเรายืนยันบนความถูกต้องมาตลอดลอตเตอรี่วันนี้เราก็ขาย แปดสิบ ค่าบริการเรามีบริการอะไรบ้างเราก็คิดตามนั้น
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ายังผมยังเปิดกฎหมายทุกฉบับเพื่อทำงานอยู่
ครับ
ผมมั่นใจว่าไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ